<laughs> ตูดกระดกขึ้นมาบนนี้ค่ะบนเบาะด้านบน แล้วก็หัวอยู่พื้นน่ะ
หน้า
<laughs>
เออจะถึงแล้ว
จะถึงแล้วเลี้ยวเข้าซอยแล้วลูก โอเค จะถึงแล้วถึงแล้วมาฉีดวิตามินได้มาฉีดยาบำรุงข้อเนาะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วลูกถึงแล้วจำทางได้มันเหมือนสัมผัสด้วยกลิ่นหรือป่ะพอใกล้ถึงเนี่ยเหมือนก็ไปสระว่ายน้ำพอเลี้ยวเข้าซอยสระว่ายน้ำแล้วมันก็จะตื่นเต้นน่ะเหมือนมาร้านหมอไอ้มาคลินิกหมอเหมือนกันต้องเรียกว่าโรงพยาบาลมาโรงพยาบาลนี่ก็จะแบบ รู้อ่ะก่อนเลี้ยวเข้าซอยอย่างเงี้ยลุกขึ้นมาละ อ่ะโอเคเตรียมเลี้ยวละ เตรียมแล้วใช่ไหม อ่ะสวัสดีค่ะแม่ก่อน อ่ะตัวดำๆอ่ะตัวดำๆสวัสดีค่ะแม่ยังสวัสดีค่ะแม่ยังเอ้ยแม่จะเอาตัวดำๆตัวนั้นน่ะ พุดเดิ้ลดำๆอ่ะ <laughs> สวัสดีแล้วแหละอันนี้มันกินไม่ได้ไปขอปลาปลาอันนี้มันยาอมแม่
เออให้หวัดดีเขาไม่ให้
ดูอยู่ตรงนู้นไงยาอมแม่อันนี้ยาอมแม่เพลินกินไม่ได้ลูกไปขอปลาที่นู่นไปเอาขนมปลานะไป ไปกินขนมตรงนู้นสิอ่ะโอเคไปหยิบมาอนุญาต
เร็วเลย
ต้องอนุญาตให้หยิบค่ะ เอามา เออป้าแกะให้เขาหน่อย แกะให้เขาหน่อย อ่ะ
ไม่ให้
ดีๆ
กินหรอก
ไม่ต้องลุกขนาดนั้นลูก รอป๊าเขา
นี่ รอดีๆรอดีๆ
โอ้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 ระวังติดคอ
เคี้ยว ไม่เคย
อ่ะกินกันไป
กินดีๆกินดีๆ พอพอพอแล้วพอแล้ว
ไปเก็บ ไปแล้วพอแล้วเข้าใจ เข้าใจ แม่นะก็อุตส่าห์แบบเอาฝั่งที่มันจะขาดอะค่ะเพราะมันเคยอยู่ตรงฝั่งหัวนอนใช่ไหมเพราะพาเพลินมันจะไปขุด ไปมุดขุดตรงซอกที่นอนป๊าเปลี่ยนมาไว้ปลายเท้า มันก็มาขุดตรงนี้ ไปเสร็จแล้วก็ไปทำอะไรก็ทำเลย แม่แพ้อากาศอีกแล้ววันนี้ที่บ้านฟ้าคะนองค่ะทุกคน เพราะว่าอากาศมันอบอ้าวมาก เล่นไปนะ โยนให้ไหม โยนให้ป่ะมาแม่โยนให้ ไม่ให้โยน